แต่มีมรดกทางวัฒนธรรมอยู่อย่างหนึ่งที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน เป็นเรื่องของกล้วยครับ วันนี้เบียร์จะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับมาติดตามเรื่องราวของงานศิลปะแขนงหนึ่งของจังหวัดปัตตานี มีหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ชาวบ้านได้รวมตัวกันทำงานศิลปะประดิษฐ์กันทั้งหมู่บ้านครับ เรื่องราวของพวกเขาจะเป็นอย่างไร ไปติดตามกันใน Science Hit วิทยาศาสตร์ทันสมัยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ Science Hit วิทยาศาสตร์ทันสมัยในวันนี้ครับ ซึ่งวันนี้นะครับเบียร์พาคุณผู้ชมไปเรียนรู้เรื่องราวของศิลปะอีกรูปแบบหนึ่งที่บ้านบาราโหมจังหวัดปัตตานี ซึ่งชาวบ้านที่นี่นะครับ ส่วนใหญ่เขาทำงานศิลปะครับ ซึ่งเกี่ยวกับการประดิษฐ์นะครับจากกาบกล้วย ไปเป็นข้าวของเครื่องใช้และเครื่องประดับที่สวยงามมากๆ ว่าแต่จะสวยงามขนาดไหน ที่บ้านบาราโหมยังเป็นที่ตั้งสุสานหลวงของพญาอินทิรา นักปราชญ์ที่มีชื่อเสียงด้านการเขียนงานวิชาการของอิสลามหลายแขนง ได้รับการยอมรับว่าเป็นไข่มุกทางวิชาการแห่งนูซันดารา หรือหมู่เกาะมาลายูและโลกอิสลาม และงานเขียนของท่านยังเป็นตำราที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบัน จุดเด่นที่บ้านบาราโหมแห่งนี้เป็นหมู่บ้านศิลปะประดิษฐ์จากกาบกล้วย ซึ่งเกิดจากแนวคิดของผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งที่พยายามจะหางานเพื่อเลี้ยงดูตัวเอง และต้องการทำงานอยู่กับบ้านอยู่กับครอบครัวครับ
จุดเปลี่ยนก็คือว่าเราอยู่กรุงเทพแต่ว่าเราทำงานในเนอร์เซอรี่ของญี่ปุ่นก็คือว่าเลี้ยงลูก เลี้ยงลูกเลี้ยงเด็กของ คนญี่ปุ่นที่เข้ามาแต่งงานอยู่ในเมืองไทยอ่ะทีนี้มีความรู้สึกว่าเราเลี้ยงลูกคนอื่นแต่ลูกเราในวัยเดียวกันเราไม่สามารถเลี้ยงได้เพราะฉะนั้นก็เลยถามตัวเองว่าเราจะทำยังไงถึงจะมีงานทำไปด้วยแต่เราก็เลี้ยงลูกไปด้วย คำตอบก็คือมันก็ต้องกลับบ้านเพราะถ้าอยู่กรุงเทพมันไม่มีทางที่คุณจะหางานที่มาทำที่บ้าน แล้ว แล้วเลี้ยงลูกได้ด้วยก็เลยกลับมาค่ะทั้งที่ยังไม่รู้หรอกว่าว่าว่าข้างหน้ามันจะมาเจออะไรแต่คิดว่า ถ้าเราไม่กลัวหนทางข้างหน้ามันมีทางออกให้เราเสมอก็เลยกลับมาพอกลับมาไม่กี่วันก็ช่วงนั้นก็มีงานร้อยแปดอาชีพของวิทยาลัยอาชีวะปัตตานีค่ะก็ไปเห็นว่า ศิลปะหัตถกรรมจาก หัตถกรรมจากกาบกล้วยก็เลยลองเข้ามาเรียนดูกระดาษก็คือว่ามันจะเป็นยุ่นตรงช่วงเยื่อแต่ว่าถ้าเยื่อสั้นเราก็สามารถเกลี่ยกระดาษให้มันเสมอกันเวลาเพื่อที่จะ
จุดเริ่มต้นของการประดิษฐ์กาบกล้วยมาจากการเข้ารับการอบรมประดิษฐ์ของที่ระลึกจากกาบกล้วยของคุณดารุณีเมื่อหลายปีก่อนครับ
ถ้าเราอยากจะให้กระดาษสวยเรียบก็จะต้องตัดเยื่อแค่หนึ่งเซนหรือสองเซนเขาเปิดเรียนแค่สองวันแต่เรารู้แล้วว่าทันทีที่เราเห็นมันเหมือนกับว่า นี่แหละใช่เลยมันเนื้อคู่ฉันอะไรอย่างเงี้ยเออก็ขออาจารย์นะขอพาลูกมาเรียนเพราะเราจริงๆอาชีวะเขาไม่ได้เปิดสอนนอกระบบเออแต่ว่าด้วยความที่เราอยากได้เราก็พาลูกมาเรียนทุกวันมามาเป็นนักเรียนของอาจารย์ในห้องปวชปวส ที่แล้วแต่อาจารย์สอนวิชาอะไรเราก็ทำไป จนอาจารย์เห็นว่าเราตั้งใจจริงก็เลยบอกให้เรากลับไปลองทำกาบกล้วยดู ทำขนาดนี้ยาวเท่านี้ลองอบดูลองตากดู ซึ่งอะไรก็แล้วแต่ถ้าเรายังไม่เคยลองทำมันไม่มีคำว่าง่ายค่ะ
คุณดารุณียังบอกอีกว่ากาบกล้วยประดิษฐ์เท่าที่รู้มายังไม่มีผู้ใดทำขายในท้องตลาด เธอจึงขออนุญาตกับวิทยากรผู้สอนนำไปผลิตเพื่อจัดจำหน่าย
ก็ลองทำแล้ว หนึ่งปีผ่านไปอาจารย์ก็เลยก็เลยมั่นใจแล้วว่าเออเราตั้งใจจะทำเรื่องนี้จริงๆก็เลยมอบทุนให้ก้อนหนึ่ง แต่ การจะทำอะไรก็แล้วแต่ไม่ใช่ว่าเราบอกปุ๊บว่าเราจะทำแล้วจะมีคนยอมรับเราทันทีเราไปในหน่วยงานราชการเพื่อบอกว่าเราจะตั้งกลุ่มเนี่ย เออมันก็จะมีปัญหาเขาบอกว่าหนึ่งในคือการตั้งกลุ่มเนี่ยมันจะต้องมี ความอะไรเนี่ยความน่าเชื่อถือเป็นเป็นสำคัญแต่นี้ อยู่ๆมี คนไปบอกว่าเออเนี่ยจะมาตั้งกลุ่มณตอนนั้นเราไม่เข้าใจว่าทำไมหน่วยงานราชการถึงบอกว่าเราทำไม่ได้ แต่พอเราไปสัมผัสกับการตั้งกลุ่มจริงๆแล้วว่ามันเยอะมากที่คนจะตั้งกลุ่มเพื่อผลิตงานหรือทำอะไรก็แล้วแต่แต่ว่ามันไม่ไม่นานมันก็จะล่มไปเพราะฉะนั้นการที่หน่วยงานราชการเขามองว่าเออใครก็พูดได้ว่าจะทำกลุ่มเขาก็ดูถูกเราว่าเราทำไม่ได้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่เกินที่เขาจะคิดเลยเพราะเขาเจอมาเยอะค่ะ
ศิลปะประดิษฐ์จากกาบกล้วย วัตถุดิบสำคัญที่นำมาใช้ผลิตเป็นงานฝีมืออันขึ้นชื่อของที่นี่ ก็คือต้นกล้วย ซึ่งสามารถใช้กล้วยได้หลายชนิดที่หาได้ในชุมชน แต่พันธุ์กล้วยที่ดีที่สุดก็คือกล้วยตานีครับ คุณดารุณีบอกว่าต้นกล้วยตานีเป็นวัตถุดิบที่สามารถหาได้ง่ายในท้องถิ่น ทั้งในเมืองปัตตานีและอำเภอใกล้เคียง จึงทำให้ไม่มีปัญหาขาดแคลนวัตถุดิบแน่นอน
เราก็ต้องคัดต้นกล้วยเป็นเราต้องรู้ว่าต้นเนี้ย ใหญ่มากก็ไม่ใช่ว่าจะสวยเล็กมากก็มีปัญหาแต่เล็กมากมันจะไปติดปัญหาเรื่องว่า มันจะได้เนื้อน้อยได้ปริมาณของกาบกล้วยน้อยแต่ว่างานออกมาสวยแต่ถ้าใหญ่มากตัว เนื้อของกาบกล้วยเนี่ยมันก็มีตำหนิเยอะมากกว่าก็แล้วถ้าไม่ได้อายุตามที่เราต้องการเนี่ยเราก็จะได้คุณภาพของกาบกล้วยไม่สวยอีกค่ะทุกอย่างมันต้องผ่านการเรียนรู้แล้วต้องจดบันทึกแล้วก็ดูคือทุกขั้นตอนมันไม่ใช่ว่าทำแล้วให้เสร็จเสร็จไปเราต้องจดบันทึกแล้วเราดูแล้วสังเกตว่าเพราะมันจะมีเขาเรียกว่าปัจจัยภายนอกที่มาทำให้วัตถุดิบของเราไม่ไม่คงที่ค่ะ
คุณไหมเบญจพรรณหรือป้าไหมเป็นชาวไทยพุทธที่เข้ามาทำงานประดิษฐ์ศิลปะจากกาบกล้วยรวมกับชาวไทยมุสลิมมานานหลายปีครับ ต้นกล้วยตานีซึ่งนอกจากจะกินลูกได้แล้วใบก็ยังนำไปห่ออาหารส่วนต้นก็ยังใช้ประโยชน์ได้อีกครับ ป้าไหมจะเป็นคนนำเอาต้นกล้วยที่หั่นเป็นท่อนมาลอกเอากาบกล้วย จากนั้นจึงใช้มีดปลายแหลมปาดกาบกล้วยเอาส่วนที่แข็งออก จากนั้นนำไปตากแดดประมาณ หนึ่งถึงสาม วัน ขึ้นอยู่กับความแรงของแสงแดด บางครั้งก็อาจจะแห้งภายในวันเดียว ขั้นตอนนี้จะต้องใช้ความชำนาญอย่างมากครับ จึงจะได้กาบกล้วยที่สวยงามและได้สัดส่วน
ไปขอซื้อจากสวนเขา เอารถเอารถไปรับ ออกมาก็มาส่งที่บ้าน ทำที่บ้านตอนแรกทำที่บ้าน ทำแล้วก็มาเป็นต้นต้นหนึ่งตัดได้สามท่อน กาบมันเอา บางต้นก็เล็กมันได้ สามสี่สิบ กาบ ถ้าต้นใหญ่ได้ห้าสิบกว่า ตัดเป็นท่อนเสร็จแล้วก็มาแกะออก แกะออกเสร็จแล้วก็มาปอกมาปาดออก ปาดเสร็จแล้วก็เอามาตากให้แห้ง ตากให้แห้งเสร็จแล้วก็ ฉีกข้างๆออกแล้วก็ มาอบกำมะถันเพื่อให้ไม่ขึ้นรา
การประดิษฐ์จากกาบกล้วยที่บ้านบาราโหมได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ซึ่งได้จัดทำคลินิกเทคโนโลยีขึ้นที่วิทยาลัยเทคนิคปัตตานี ซึ่งทั้งสองหน่วยงานได้ร่วมกันจัดตั้งหมู่บ้านแม่ข่ายวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เพื่อสร้างงานและก็สร้างรายได้ให้กับชาวบ้านในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ เพื่อให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับ
ในพื้นที่ของจังหวัดปัตตานีคือพื้นที่เป็นที่เดียวของในศูนย์ของประจำประจำของกระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี ในส่วนของการดำเนินงานโครงการรับผิดชอบโครงการหมู่บ้านกาบกล้วย ตั้งแต่ปี ห้าสอง เป็นต้นมา ก็คือระยะเวลาดำเนินงานมาประมาณ ห้า ปี โดยมีเครือข่ายหลากหลายเครือข่ายของกระทรวงวิทยาศาสตร์ ร่วมกับวิทยาลัยเทคนิคปัตตานี ใช้โครงการของหมู่บ้านกาบกล้วย สิ่งที่เกิดขึ้นของหมู่บ้านกาบกล้วยแรกๆก็คือความต้องการ ของกลุ่ม ที่ต้องการว่าจะทำยังไงเมื่อมีทรัพยากรเยอะ แต่ใช้ประโยชน์การไม่ได้
คือในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยคือทุกคนทราบแล้วนะครับว่า ปัญหาส่วนหนึ่งก็คือการว่างงานนะครับเราได้เอาปัญหาตรงนี้มานะครับเพื่อเอาโดยเฉพาะในกลุ่มของสตรีนะครับเราได้เอากลุ่มเหล่านี้นะครับมาเข้าร่วมโครงการนะครับและก็หลังจากนั้นนะครับเราก็ได้การพัฒนานะครับหมู่บ้านกาบกล้วยผลิตภัณฑ์จากกาบกล้วยเนี่ยโดยได้รับการสนับสนุนจากคลินิกเทคโนโลยีของวิทยาลัยเทคนิคปัตตานีนะครับซึ่งจาก โครงการหมู่บ้านกาบกล้วยเนี่ยนะครับจากเราเป็นโครงการหมู่บ้านตอนนี้แล้วก็ได้พัฒนานะครับจนเป็นหมู่บ้านแม่ข่ายนะครับซึ่ง ผลิตภัณฑ์กาบกล้วยตรงนี้นะครับเราได้รับการ ตอบสนองนะครับจาก ตลาดของจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับและก็ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับเราสามารถที่จะนำไปส่งนะครับในปัจจุบันนี้นะครับเราสามารถจะนำไปส่งในประเทศมาเลเซียนะครับเพื่อทำเป็นของชำร่วยนะครับและก็ หรือว่าในส่วนของงานราชการต่างๆเนี่ยนะครับตอนนี้ก็ได้สั่งนะครับผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยเป็นจำนวนมากมายครับผม
วัตถุดิบอีกอย่างหนึ่งที่นำมาใช้ประดิษฐ์ก็คือกระดาษจากกาบกล้วยครับ เริ่มจากการปั่นกาบกล้วยด้วยเครื่องปั่นที่ออกแบบและผลิตโดยคลินิกเทคโนโลยีวิทยาลัยเทคนิคปัตตานี จากนั้นก็นำกล้วยที่ปั่นหยาบมาใส่แบบไม้แล้วกรองน้ำออกแล้วนำไปตากแดดให้แห้งสนิทครับ ซึ่งวัตถุดิบกระดาษจากกาบกล้วยและกาบกล้วยแห้งที่ยังมีความชื้นเนื่องจากฝนตกอาจทำให้เกิดเชื้อราเข้าไปปะปนทำให้ผลิตภัณฑ์ออกมาไม่สวยงามซึ่งจำเป็นจะต้องป้องกันการเกิดเชื้อราครับ
สิ่งที่เทคโนโลยีที่ส่งเสริมเข้าไปหนึ่งการอบ จากเชื้อราจากที่ว่าโดนฝน มันก็เกิดเชื้อราเราก็สร้างเตาอบมาให้ ในส่วนของเครื่องรีดกาบกล้วย เราก็ได้ทำงานได้ทำนี่แต่ว่าตอนนี้กำลังงานวิจัยอยู่ว่าเพราะว่าประสิทธิภาพของการรีดกล้วยกับ กระดาษมันต่างกันอยู่แล้วแต่ประสิทธิภาพของกล้วยมันจะ เพื่อให้ผิวงานของชิ้นงาน ผิวงานของกาบกล้วยมันจะดีขึ้น ตอนนี้กำลังวิจัยอยู่ในส่วนของเทคโนโลยี คือวิทยาลัยเทคนิคก็ส่งเสริมไม่ว่าจะเป็นการอบรม ส่งไปอบรมไปยัง วิทยาลัยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสกลนคร ไม่ว่าเป็นเทคโนสงขลา นี่คือความรับผิดชอบของโครงการคลินิกเทคโนโลยีครับ
ในส่วนของ การทำกระดาษจากกาบกล้วยอันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณคลินิกเทคโนโลยีอีกครั้งของวิทยาลัยเทคนิคปัตตานีนะครับที่ให้การสนับสนุนนะครับไม่ว่าจะเป็นของเครื่องนะครับเครื่องตี กาบกล้วยนะครับและก็ นอกจากที่เราได้รับ การสนับสนุนจากคลินิกเทคโนโลยีแล้วเราก็จะได้พาทางกลุ่มกาบกล้วยเนี่ยนะครับไป อบรมนะครับที่ สถาบันมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยนะครับแล้วก็เราพาไปศึกษาดูงานนะครับของกลุ่มอาชีพต่างๆอย่างเช่นการย้อมสีนะครับการ ต่อยอดผลิตภัณฑ์การแพ็คกิ้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเนี่ยเราก็ ให้ทางกลุ่มเนี่ยได้ไปศึกษาดูงานนะครับ
สำหรับกระบวนการผลิตเป็นงานศิลปะนั้น เมื่อได้กาบกล้วยแห้ง ก็จะนำส่งให้ฝ่ายผลิตวัตถุดิบนำมาสู่ขั้นตอนการทำผลิตภัณฑ์จากกาบกล้วย ขั้นตอนสำคัญคือการนำไปผลิตเป็นชิ้นงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกล่องทิชชู่ สมุดโน้ต กล่องใส่เครื่องมืออเนกประสงค์ ตลอดจนของชำร่วย คุณดารุณียังบอกอีกว่าในการผลิตนั้นมีการนำเอาศิลปะผสมมาเสริม เพื่อให้ผลิตภัณฑ์มีความสวยงาม โดยนำผ้าลูกไม้ ผ้าปาเต๊ะ หนัง หรือกะลามะพร้าว มาตกแต่งตามความคิดสร้างสรรค์ ซึ่งนั่นก็หมายถึงความสวยงาม และมูลค่าเพิ่มขึ้นมาอีกด้วยครับ
เราสามารถนำตัวหลักของเราเนี่ยไปผสมกับตัวงานชิ้นอื่น มันทำให้มีราคาเพิ่มขึ้น มีเรื่องเล่ามากขึ้น แล้วที่สำคัญคือ มันตอบโจทย์ลูกค้าด้วยค่ะ เหมือนอย่างถ้าเราจะไปขาย ตลาด สิ่งสมุนสมุยอะไรอย่างเงี้ย พอเอาผ้าปาเต๊ะเข้าไปเนี่ย เขาจะรู้เลยว่ามันเป็นงานของภาคใต้ ก็จะได้ลูกค้าในใน พวกหนึ่ง อีกอีกอีกแนวหนึ่งค่ะ
แน่นอนครับว่าสินค้าสวยๆอย่างนี้ย่อมเป็นที่ต้องการของตลาดครับ คำถามก็เลยเกิดขึ้นว่าทางกลุ่มได้พัฒนางานไปสู่ตลาดได้อย่างไร คุณดารุณีบอกว่าการเติบโตของกลุ่มเริ่มจากผลิตของชำร่วย เปิดตลาดขายในจังหวัดก่อน จากนั้นได้ออกงานตามงานสำคัญของจังหวัดทำให้ได้รับการติดต่อจากนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียให้ส่งไปยังประเทศมาเลเซียซึ่งนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของการค้าจากต่างประเทศของคุณดารุณีครับ
ลูกค้าที่มาเลเซียเนี่ย ทางมาเลเซียก็ยังคงต้องการของชำร่วยในราคาที่ไม่แพง ซึ่งเรามองว่าเราก็ยังทำได้ เพราะว่าอย่างน้อยมันก็เลี้ยง ทีมเราให้อยู่ได้ ส่วนราคา สินค้าที่ตลาดบนเนี่ยเรารับน้อยชิ้น แต่ว่าราคาค่อนข้างสูง ซึ่งก็จะมีลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่งทั้งทั้งสองอย่างมองเราว่ามองดูแล้วว่ามันก็เป็นตลาดของเราทั้งคู่ เราก็ไม่ไม่ปฏิเสธนะคะ
รายได้ของสมาชิกกลุ่มนี้มีการแบ่งตามหน้าที่ความรับผิดชอบของงานที่แตกต่างกันแต่ละชิ้นงานในแต่ละคน ซึ่งเป็นรายได้ของสมาชิกเฉลี่ยที่ประมาณ สามพัน ถึง เก้าพัน บาทต่อเดือนต่อชิ้น ซึ่งก็เป็นรายได้ที่ไม่มากครับ แต่ค่าใช้จ่ายแทบจะไม่มี ความสำเร็จที่เกิดขึ้นของกลุ่มศิลปะประดิษฐ์นั้น ก็ได้ทำให้ชาวบ้านในหมู่บ้านบาราโหมมีรายได้เพิ่ม
ตอนนั้นก็คือว่ามันเป็นแม่บ้านอยู่ แล้วพอดีก็คือเวลาเวลาว่างก็ ไม่รู้ว่าจะหางานอดิเรกอะไรดีเอ่ยว่าได้เสริมรายได้ครอบครัวเพราะว่าลูกก็เรียนสูงๆก็ต้องใช้ก็มีค่าใช้จ่ายเยอะแล้วเผอิญพอดีทางกศน.เขามี มีการ มีการเปิดคือว่าสอนวิชาชีพให้ก็เลย จ้างดารุณีไปเป็น ไปเป็น ผู้ฝึกสอนแล้วก็เผอิญ เผอิญก็เขาก็สอนที่หมู่บ้านของของที่ที่ตัวเองอาศัยอยู่ก็เลย เข้าไปเรียนเข้าไปเรียน แล้วก็พอเรียนเรียนเรียนวิธีการทำ คราวนี้ก็มีพอดีคุณดารุณีก็ มีออเดอร์พอดีออเดอร์ที่คือเขาจากมาเลเขาสั่งของชำร่วยประมาณ พันชิ้นทีนี้ ทีนี้มันก็มีปัญหาว่าเออ เออคนคนน้อยมันกลัวจะทำไม่ทันแต่กลัวจะทำไม่ทันส่งเขาก็เลยแกก็เลยชวนมาชวนมา ช่วยก่อนช่วยคือว่าให้จ้างเป็นรายๆงานไปก็เลยก็ได้เริ่มทำจากนั้นมาแกก็ พอมีงานแกก็เรียกตัวเรียกจนกลายเป็นสมาชิกโดยปริยาย
วิทยาลัยชุมชนก็มีการอะไรงานวิชาการที่จัดซุ้มเหมือนว่าหาอาชีพให้ชุมชน ก็คือว่าปีปีปีที่ผ่านมาก็มีการทำสมุด ไปเสนอ เพราะว่า ในในวิทยาลัยนั้นก็มีการ กลุ่มอาชีพก็คือมีการทำสมุดทำให้อยากให้นักศึกษาที่ยังไม่มีงานทำวันจันทร์ถึงวันศุกร์นั้น ก็ได้ทำและก็ได้มาเสริมได้มาเสริมไม่ได้มาเรียนรู้ในการทำสมุด ค่ะ แล้วก็กลุ่มแล้วก็หนูเป็นคนที่มาไปสอนเพื่อนๆด้วยที่ที่วิทยาลัยชุมชนค่ะ
ทำให้เรารู้จักวิธีการต่างๆ เกี่ยวกับงานประดิษฐ์ ซึ่ง ถ้าสมมุติเนี่ยเรา หลายคนนะครับ ก็เดี๋ยวนี้เนี่ยก็อาจจะตกตกงานกันเยอะเรียนจบมา แต่ผมว่าถึงไอ้พวกงานพวกนี้ถึงเราจะไม่ได้เรียน แต่เราซึมซับมาเนี่ยเราก็สามารถที่จะนำมันไปต่อยอดให้เกิดเป็นงานในอนาคตได้ครับ
ด้วยความมุ่งมั่นและทุ่มเทอย่างเต็มความสามารถของกลุ่มพัทลีและยี จนกระทั่งผลิตภัณฑ์ของกลุ่มได้รับการคัดสรรให้เป็นผลิตภัณฑ์โอท็อประดับ ห้า ดาวของจังหวัดปัตตานีด้วยครับ และยังส่งออกผลิตภัณฑ์ไปถึงประเทศญี่ปุ่นอีกด้วยครับ
อย่างแรกก่อนเลยเราได้อะไรเราได้ความสุขที่เราทำทุกชิ้นงานที่เราทำทำด้วยหัวใจ แล้วเวลาที่ลูกค้าสั่งสินค้าใหม่ๆหรือตั้งโจทย์ให้เรา มันคือความสุขที่เราแก้โจทย์ให้ลูกค้าได้สองเราได้เพื่อนร่วมงาน ที่ มีแนวคิดคล้ายๆกัน ก็คือว่าดูแลครอบครัวเสร็จแล้วเรามาทำงานร่วมกัน มันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ด้านอะไรนะรายได้มากมายนะแต่สิ่งที่มันเหนือกว่ารายได้คือความเป็นชุมชนที่เรารักกันเราอยู่ร่วมกันทั้งไทยพุทธมุสลิม แล้วถามว่าจังหวัดได้อะไรอย่างน้อยจังหวัดก็รู้ว่าตรงเนี้ย มันมีกลุ่มนี้นะ คือถ้ามีแขกบ้านแขกเมืองมาเนี่ยเขาก็ พร้อมที่จะพามาเยี่ยมดูเรานั่นหมายความว่ากลุ่มเราได้รับความเชื่อถือในระดับหนึ่งที่ทางจังหวัดยินดีคือมีความเต็มใจที่จะให้ใครๆรู้จักกลุ่มเรา
กาบกล้วยนะครับคุณผู้ชมเป็นสิ่งของที่คนทั่วไปมองข้ามครับแต่ชาวบ้านในชุมชนแห่งนี้เขามีการนำมาสร้างมูลค่าเพิ่มสร้างรายได้นะครับให้ความเป็นอยู่ของคนในชุมชนดีขึ้นได้ ปัญหาครอบครัวต่างๆก็จะหมดไปครับคุณผู้ชมเพราะคนในชุมชนหรือคนในครอบครัวเนี่ยก็อยู่กันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาไม่ต้องดิ้นรนไปทำงานอย่างที่ที่ห่างไกลนั่นเองแหละครับ เพียงแค่เรานะครับเปิดใจรับนวัตกรรมใหม่ๆให้เข้ามาพัฒนาผลิตภัณฑ์ความเป็นอยู่ของคนในชุมชนก็จะดีขึ้นอย่างยั่งยืนนั่นเองทั้งหมดนี้นะครับก็คือรายการ Science Hit วิทยาศาสตร์ทันสมัยวันนี้หากคุณผู้ชมนะครับต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดต่อมาได้ที่ หนึ่งสามหนึ่งสาม กระทรวงวิทย์ใกล้ชิดประชาชนครับวันนี้เบียร์และรายการ Science Hit ต้องขอตัวลา